เรายกพระสูตรนั้นอีกพระสูตรหนึ่งขึ้นว่า ทำบุญกับผู้ที่มีศีลเท่านั้น ที่ได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ทำบุญกับขอทาน ทำบุญกับคนทุกข์ยาก ตกระกำลำบาก ทำบุญกับคนแก่ คนง่อยเปี้ยเสียขาพี่คนพิการ ได้บุญมากไหม พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ ทำบุญที่ได้บุญมากได้อานิสงส์มากก็เฉพาะผู้มีศีลเท่านั้น นั่น เห็นไหมลูกก็ฟังที่ลูกกันฟังในพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน บุญเกิดขึ้นที่ ใจตรงนั้นถ้าใจศรัทธากลุ่มไหน ก็ไปทำบุญที่นั่นแต่ถ้าหากถ้าต้องการได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ก็ต้องทำบุญกับผู้ที่มีศีล นั่นตัวนั้นลงใจลูกนั้นตัวนั้นพระสูตรนั้นเราลงใจ พุทธโอวาทก่อนปรินิพพานเราลงใจ